ค่ะ JK โนแนะนำให้ชมกับกิจการบ้านเช่านะคะ ท่านใดสนใจ จับจองเป็นเจ้าของกิจการบ้านเช่านะคะ เก้า คูหาค่ะ อยู่บนที่ดิน หนึ่งไร่ ยี่สิบสอง ตารางวานะคะ ราคา สามล้านเก้าแสนบาทค่ะ โฉนดพร้อมโอนนะคะ ซึ่งต่ำกว่าราคาประเมินค่ะ เนื่องจากราคาประเมินได้ถึง ห้าล้านห้าแสนบาทเลยนะคะ เครดิตดีมีเงินทอนค่ะ อยู่ในบ้านพระธาตุห้าดวง อำเภอลี้ จังหวัดลำพูนค่ะ รั้วรอบขอบชิด มีไฟฟ้า มีประปา มีรายได้ทันที มีกิจการเป็นของตัวเองนะคะ สนใจติดต่อสอบถามได้เลยค่ะ ตามเบอร์โทรใต้คลิป ติดต่อผู้ขายโดยตรงนะคะ สามล้านเก้าแสนบาทค่ะทุกท่าน มีรายได้เข้าทุกเดือนนะคะ ผ่อนค่างวดไปได้สบายๆค่ะ เก็บค่าเช่าไปในตัวนะคะ แอดมินก็เพียงแนะนำเท่านั้น ถ้าสนใจยังไงเข้าชมพื้นที่จริงและสอบถามเพิ่มเติมตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ JK โน ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ